สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวหัวหินกราบสักการะและส่งน้ำรูปหล่อหลวงปู่ก้านค่ะ เวลา 15 นาฬิกาวันที่ 15 เมษายน 2568 ที่อุโบสถวัดเขาต้นเกต พระครูภาวนาวิโรจน์เจ้าอาวาสวัดเขาต้นเกต จัดพิธีสรงน้ำพระที่เป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญ ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย และแสดงความเคารพต่อพระพุทธศาสนาเนื่องในวันสงกรานต์ โดยพระครูสันติธรรมานุยุตเจ้าคณะอำเภอหัวหินธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าวาลัย เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปองค์หลวงพ่อโสธรและสรงน้ำรูปหล่อหลวงปู่ก้านเท่าองค์จริง ซึ่งเป็นวันแรกที่ทางวัดเขาต้นเกตนำองค์พระเนกขัมมมุนี หลวงปู่ก้านจิตตธัมโม ออกให้พุทธศาสนิกชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ มีคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ก้าน ได้นำขนมหลากหลาย ไอศครีม ชา กาแฟ มาจัดเลี้ยงให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมในพิธีสรงน้ำพระในวันนี้ มีพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอหัวหินและใกล้เคียง ต่างทยอยมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก พร้อมได้รับศีลรับพรจากพระครูสันติธรรมานุยุตเจ้าคณะอำเภอหัวหินธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าวาลัย ก่อนจะเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีสงกรานต์ที่ทำสืบทอดกันมาอย่างสนุกสนาน ความสำคัญของการสรงน้ำพระในวันสงกรานต์เป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ถือเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีในปีที่ผ่านมา และเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ที่วัดเขาต้นเกตที่ผู้คนจะได้สัมผัสทั้งความร่มรื่นของสถานที่และบรรยากาศแห่งความรื่นเริงของเทศกาลสงกรานต์ ซอฟต์พาวเวอร์พันธุรัตน์โคกเศรษฐีจัดขบวนแห่กลองยาวสืบสานประเพณีค่ะ วันที่ 15 เมษายน 2568 นายพัฒนาพันธ์เจือจันทร์หัวหน้าวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า ตามนโยบายดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยการอำนวยการของนายนพพรปทุมเหงาผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรี ได้มอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดให้บริการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว พร้อมสร้างความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าอนุรักษ์วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ร่วมกับชุมชนบ้านโคกเศรษฐีจัดกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์พันธุรัตน์โคกเศรษฐี จัดขบวนแห่กลองยาว สืบสานประเพณี ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ ซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่ไทย สืบสานประเพณีอันทรงคุณค่า โดยได้มีการจัดขบวนแห่กลองยาวไหว้ศาลแม่พันธุรัตน์อย่างยิ่งใหญ่และงดงาม ขบวนแห่เริ่มต้นจากศาลากลางหมู่บ้านโคกเศรษฐี เคลื่อนไปตามเส้นทางผ่านโบราณสถานทวารวดี โคกเศรษฐีแห่งอารยธรรมโบราณ ที่สะท้อนรากเหง้าแห่งประวัติศาสตร์ วัดป่าวิสุทธิคุณ สถานที่แห่งศรัทธาอันเงียบสงบ ก่อนเข้าสู่เขตวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นตลอดเส้นทาง ขบวนกลองยาวบรรเลงจังหวะครึกครื้น ร่วมด้วยชาวบ้านแต่งกายด้วยเสื้อลายดอกไม้สดใส พร้อมร่วมกันฟ้อนรำ แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีและความภาคภูมิใจในมรดกวัฒนธรรมของชุมชน โดยขบวนจะเดินขึ้นเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะทาง 150 เมตร เพื่อไปยังศาลแม่พันธุรัตน์ สถานที่อันเปี่ยมด้วยความศรัทธา ซึ่งถือเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของทั้งเจ้าหน้าที่วนอุทยานและชาวบ้านโคกเศรษฐีมาอย่างยาวนาน นายวิมานมาดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านโคกเศรษฐี ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า พิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชนเป็นประเพณีสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ยาวนานมามากกว่า 100 ปี ซึ่งในวันนี้เป็นการแสดงความเคารพบูชาและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพความสำเร็จโชคลาภ ตลอดจนการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง โดยกิจกรรมนี้นับเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น ที่ผสานความเชื่อวัฒนธรรมและธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ หากยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และปลุกพลังซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของพื้นที่อีกด้วย 16 เมษายน พิธีบวงสรวงผลกิ่งเพชรค่ะ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 16 เมษายน 2568 ที่สถานีรถไฟเก่าอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล นายกสมาคมกีฬาหัวหิน พร้อมด้วยอุปนายกสมาคมกีฬาหัวหิน และคณะกรรมการสมาคม ร่วมกันทำพิธีบวงสรวงหน้ารูปภาพผลกิ่งเพชรดังเทศบาลนครหัวหิน ได้ดำเนินการปรับปรุงสวนสาธารณะผลกิ่งเพชรและนำรูปปั้นผลกิ่งเพชร อดีตแชมเปี้ยนโลกมวยสากลคนแรกของประเทศไทย ไปเก็บไว้ยังศูนย์จักรกลเทศบาลนครหัวหิน ซอยหัวหิน 102 ชั่วคราว วันนี้สมาคมกีฬาหัวหินได้ประสานดาบตำรวจสอนพลลานวลพราหมณ์ผู้ทำพิธีจัดเครื่องบวงสรวงดังกล่าวขึ้น เพราะทุกวันที่ 16 เมษายนของทุกปี เพื่อรำลึกถึงผลกิ่งเพชร มีนายจิรวัฒน์ พามณีปลัดเทศบาลนครหัวหิน ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหัวหิน และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีจำนวนมาก พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ทองงามตระกูล นายกสมาคมกีฬาหัวหินกล่าวว่า พิธีรำลึกถึงผลกิ่งเพชรที่ทางสมาคมเล็งเห็นถึงความสำคัญของผลกิ่งเพชร อดีตแชมเปี้ยนโลกมวยสากลคนแรกของประเทศไทย และจัดทำพิธีบวงสรวงมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ปีนี้ใช้พื้นที่สถานีรถไฟหัวหินที่อยู่เคียงคู่กับชาวหัวหินจัดพิธีบวงสรวง พร้อมจัดนิทรรศการประวัติความเป็นมาภายในอาคารสถานีรถไฟ ให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมเพื่อรำลึกถึงอีกด้วย
กิจกรรมของสมาคมกีฬาหัวหินเนี่ยนะครับกิจกรรมแรกของปีเลยเนี่ยก็คือ เราภูมิใจนะครับที่เรามีแชมเปี้ยนโลกคนแรกเป็นชาวหัวหินคือผลกิ่งเพชรซึ่งทุกปีเนี่ย เราจะมาบวงสรวงนะครับเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของโผนนะครับที่ทำให้หัวหินเนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวโลก นะครับและ ในวันนี้ก็เช่นกันนะปกติเราจะทำที่ สนามกาชาดที่สวนโผนนะครับแต่เนื่องจากสวนโผนตอนนี้ มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็รูปปั้นของโผนเนี่ย ยังไม่สามารถมาติดตั้งไว้ได้นะครับวันนี้เราก็เลยมาทำที่สถานีรถไฟซึ่งผมก็มองว่าที่สถานีรถไฟของเราเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้หัวหิน นะครับเพราะฉะนั้นทั้งโผนและสถานีรถไฟเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าจะทำให้ คนทั้งประเทศหรือทั้งโลกเนี่ยได้รู้จักหัวหินมากขึ้นนะครับ
ผลกิ่งเพชรเกิดเมื่อปี 2478 ที่บ้านตลาดในดอนมะขามหัวหิน เป็นบุตรชายของนายห้อยนางริ้วศรีดอกบวบ โดยมีชื่อจริงว่านายมานะศรีดอกบวบ เข้าเรียนที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยและรักกีฬาชกมวยมาตลอด จึงได้วิ่งตามชายหาดทะเลและฝึกซ้อม จนได้ชกที่เวทีหัวหินกระต่ายคู่ เมื่อมีแววทางด้านมวยไทยที่ดีแล้วก็ได้พบกับนายทองทศอินทรทัศน์ จึงนำเข้าสู่ค่ายกิ่งเพชรในกรุงเทพมหานคร ฝึกซ้อมชกมวยสากลจนมีฝีมือและก็ได้ขึ้นชกชิงแชมป์กับปัสกาดเปเรส นักชกชาวอาร์เจนตินา เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2503 จนได้เป็นแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทย หลังจากนั้นก็ชกกับนักชกชาวญี่ปุ่น และมาพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับเบอรูนี่นักชกชาวอิตาลี แล้วก็เลิกการชก มาสร้างโรงเรียนอนุบาลที่หัวหินบ้านเกิดชื่อว่าโรงเรียนมานาวิทยา ประสบปัญหาการขาดทุนบริหารและเริ่มมีปัญหาทางด้านสุขภาพ และเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2525 ผลก็เสียชีวิตลงอย่างสงบที่กรุงเทพรวมอายุได้ 47 ปี และทุกๆ ปีที่อนุสรณ์สถานลานโผน ทางสมาคมกีฬาหัวหินและคณะกรรมการเทศบาลเมืองหัวหิน ก็จะมีการทำพิธีบวงสรวงให้ในวันที่ 16 เมษายน เนื่องจากในวันนี้เป็นวันที่ประเทศไทยเรามีแชมเปี้ยนโลกมวยสากลคนแรกคือผลกิ่งเพชร นายมานะศรีดอกบัว เทศบาลนครหัวหินชวนประชาชนตรวจรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ วันที่ 16 เมษายน 2568 ที่เทศบาลนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหัวหินเปิดเผยว่า ตามที่ทางเทศบาลนครหัวหินได้เปิดรับสมัครรับเลือกตั้งแล้ว ทางกกต.ได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งตามระเบียบบอกว่าก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ให้ทางเทศบาลติดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อวานนี้ทางเทศบาลก็มีการปิดประกาศเรียบร้อยแล้ว เราจะติดประกาศไว้ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครหัวหิน และส่งไปที่ว่าการอำเภอหัวหินเพื่อปิดประกาศ รวมถึงติดประกาศรายชื่อตามหน่วยเลือกตั้งทั้ง 60 หน่วย ในเขตเลือกตั้งเทศบาล ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง มาตรวจสอบรายชื่อได้ตามสถานที่ต่างๆ ว่าท่านอยู่เขตเลือกตั้งไหน ที่เลือกตั้งอยู่ตรงไหน ตรวจได้ที่หน้าเทศบาล หรือตรวจที่หน่วยเลือกตั้งที่ทางเทศบาลจัดไว้ 60 หน่วย
ก็ตามที่ทางเทศบาลหัวหินนะครับได้รับสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็กกต.ให้กำหนดมีการเลือกตั้งที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งในตามระเบียบบอกว่าก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วันนะครับ ให้เทศบาลติดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ เมื่อวานนี้ทางเทศบาลก็มีการปิดประกาศเรียบร้อยนะครับสิ่งแรกคือติดที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินนะครับเรื่องสองคือส่งไปที่ว่าการอำเภอหัวหินเพื่อปิดประกาศ รวมถึงติดตามหน่วยเลือกตั้งทั้ง 60 หน่วยในเขตเลือกตั้งเทศบาล วันนี้ทางเทศบาลติดประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่มีสิทธิเลือกตั้ง มาตรวจสอบรายชื่อได้ว่าท่านอยู่หน่วยเลือกตั้งไหน ที่เลือกตั้งอยู่ตรงไหนหน้าที่ทำงานเทศบาล หรือตรวจที่หน่วยเลือกตั้งที่ทางเทศบาลจัดไว้ 60 หน่วยนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านครับ ตอนนี้เราปิดประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
จนมุมแล้วจ่าแจ็คแก๊งตำรวจอุ้มเรียกค่าไถ่นักธุรกิจจีนหนีกบดานที่ปราณบุรีค่ะ เมื่อเวลา 10:45 น.วันที่ 15 เมษายน 2568 พันตำรวจโทจิรยุทธ ชัชรินกุล สารวัตรกองกำกับการ 5 กองบังคับการป้องกัน ร่วมกับพันตำรวจเอกหงพรหมวิสิทธิ์ชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมกำลังตำรวจชุดเสื้อเกราะโล่กันกระสุนเต็มอัตรา นำหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ที่จ57 ปี 2567 ลงวันที่ 27 มิถุนายน 2567 ให้จับกุมตัวจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์หรือจ่าแจ็คอายุ 37 ปี สังกัดงานจราจรสน.พญาไท ในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์ ร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองมิได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจนั้น ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย หลังสืบทราบว่าจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์หนีคดีมากบดานซ่อนตัวอยู่ภายในโครงการหมู่บ้านรักหัวหินปานตำบลวังพงอำเภอปราณบุรี เมื่อไปถึงพบประตูด้านหน้าล็อกตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ จึงล้อมบ้านไว้ก่อนให้ช่างกุญแจไขเข้าไป พบจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์หลบซ่อนตัวอยู่ภายในห้องโถง จึงเข้าจับกุมตัวโดยไม่คิดต่อสู้ และยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งสน.ดินแดงดำเนินคดี จากเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ดินแดง ว่าถูกชายหลายรายอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ บุกอุ้มทั้งหมดไปจากโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยประชาสงเคราะห์ 2 พร้อมข่มขู่บังคับให้โอนเงินดิจิทัลมูลค่า 4 ล้านบาท แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี แต่ผู้เสียหายเห็นว่าแพงมากไม่มีเงินจ่าย อีกฝ่ายจึงเสนอจำนวนเงินเหลือ 3 ล้านบาท และเรื่องจะได้จบ ผู้เสียหายเกรงว่าจะถูกจับกุมจึงติดต่อหาเพื่อนชาวจีนที่อยู่ในประเทศกัมพูชา โอนเงินมาเข้าบัญชีกระเป๋าเงินดิจิทัลตามที่กลุ่มผู้ก่อเหตุดังกล่าวต้องการ เป็นเงินจำนวน 65,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,500,000 บาท เมื่อจ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ปล่อยตัวทั้งหมดกลับมาจึงเข้าแจ้งความ ต่อมาวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล สั่งการพลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการนครบาล พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดา ผู้บังคับการนครบาล 1 พร้อมด้วยชุดสืบสวนประชุมติดตามความคืบหน้าแนวทางการสืบสวน และรวบรวมพยานหลักฐาน โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดภาพในโรงแรมที่พักและบริเวณโดยรอบ ซึ่งเป็นภาพแก๊งคนร้ายระหว่างทำทีมาเปิดห้องพัก ก่อนขึ้นไปเคาะห้องพักชั้น 14 ที่ผู้เสียหายพักอยู่โดยกลุ่มผู้ต้องหา 3 คนแอบอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แสดงบัตรตำรวจให้ผู้เสียหายดู โดยบอกว่าผู้เสียหายทั้ง 5 คนทำความผิดเกี่ยวกับเครื่องรูดการ์ด ฝ่ายผู้เสียหายตกใจและถูกชาย 3 คนบังคับผู้เสียหายชาวจีน 5 คน พร้อมกับหญิงสาวที่อยู่ในห้องอีก 1 คนลงมาด้านล่าง จากกล้องวงจรปิดพบว่ามีรถยนต์ที่ใช้ในการกระทำผิด 4 คัน ในการนำตัวผู้เสียหายทั้งหมดออกจากโรงแรมขับไปตามถนนวิภาวดีรังสิต ตำรวจเช็คข้อมูลกระทั่งสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 3 รายคือ นายอรรถวุฒิสุมนรัตนากูลหรือบอส หรือดาบวุฒิอดีตตำรวจฝ่ายงานสืบสวนสน.คันนายาว นายธีรชัยเฉลิมวันเพ็ญและนายนพสิทธิ์นุ่มมาก ในข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์ ร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองมิได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจนั้น ร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย ต่อมาชุดสืบสวนนครบาล 1 สามารถจับกุมตัวดาบวุฒิได้ภายในบ้านพักย่านคูบอน 33 แขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนให้การว่าร่วมกันก่อเหตุจริง แต่มีคนสั่งตนเองมาให้ก่อเหตุอีกทอดหนึ่ง ต่อมาวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ตัวผู้เสียหายได้เข้ามาให้การกับพนักงานสอบสวนและชี้จุดตั้งแต่โรงแรม จนถึงสนามยิงปืน บชส.ขณะที่เพื่อนชาวจีนอีก 4 คนได้เดินทางกลับไปก่อนแล้ว ชุดสืบสวนได้ทำการไล่กล้องวงจรปิดอย่างครบถ้วน จึงทำการออกหมายจับ 3 รายที่พิสูจน์ตัวตนได้ ก่อนจับกุมดาบวุฒิอดีตตำรวจสน.คันนายาว ลาออกไปเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2566 มีประวัติถูกจับกุมข้อหาพยายามลักทรัพย์ คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล อดีตดาบตำรวจรายนี้เป็นหัวหน้าแก๊งทั้งหมด โดยในกลุ่มผู้ต้องหามีทั้งหมด 11 คน เป็นข้าราชการตำรวจที่อยู่ในราชการสังกัดบัญชาการนครบาล 2 ราย คือ 10 ตำรวจเอกภูวเดชเด็กหลี ศูนย์วิทยุผ่านฟ้า 191 ที่จับกุมได้แล้ว และจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์ผู้บังคับหมู่จราจรสน.พญาไทหรือจ่าแจ็คที่ยังหลบหนีอยู่ วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ชุดสืบสวนจับกุมนางสาวจารุเนตรตั้งแช่อายุ 34 ปีหญิงชาวลาว ที่เป็นนางนกต่อโดยทำทีเป็นถูกจับตัวเพื่อให้กลุ่มผู้เสียหายหลงเชื่อ โดยขึ้นรถคันที่ 10 ตำรวจเอกภูวเดชเป็นผู้ขับขี่ เมื่อได้เงินจากผู้เสียหายแล้วจ่าแจ็คสั่งให้แยกออกไปรอที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยวิภาวดี 60 ร่วมกับนายณภรสิทธิ์และ 10 ตำรวจเอกภูวเดชหลังร่วมกันก่อเหตุสำเร็จ นางสาวจารุเนตรได้รับโอนเงินเข้ามาในบัญชี 350,000 บาท จากนั้นได้โอนต่อให้นายณภรสิทธิ์ไป 40,000 บาท จากการสอบปากคำให้การรับสารภาพว่าเป็นลูกน้องของจ่าแจ็ค ซึ่งหลังจากได้รับการติดต่อจากกลุ่มผู้เสียหายชาวจีน จะเตรียมเครื่องรูดบัตรเพื่อไปพบกลุ่มผู้เสียหาย ก่อนได้แจ้งให้จ่าแจ็คทราบและวางแผนในการก่อเหตุพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงคดีแก๊งตำรวจอุ้มรีดทรัพย์นักธุรกิจชาวจีนว่า เบื้องต้นจากที่ได้รับรายงานชุดสืบสวนนครบาลพบมีผู้เกี่ยวข้องทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า 10 คน โดยได้ออกหมายจับแล้ว 7 คน จับกุมแล้ว 5 คน ซึ่งแก๊งนี้มีตำรวจเพียง 3 คนเท่านั้น และหนึ่งในนั้นยังอยู่ระหว่างหลบหนีอีก คือจ่าสิบตรีวีรยุทธเพชรรัตน์หรือจ่าแจ็ค สังกัดงานจราจรสน.พญาไท โดยยังไม่มีการประสานเข้ามอบตัวแต่อย่างใด และได้สั่งการให้ตามล่าจนสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุด และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ